กลยุทธ์ที่ 4 รอซ้ำยามเปลี้ย กลยุทธ์นี้มีความหมายว่า เมื่อจะประสงค์ทำให้ข้าศึกตกอยู่ในภาวะลำบาก ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีรบแต่ฝ่ายเดียว แต่อาจใช้วิธีแก่งเสียอ่อนได้ตามที่กล่าวไว้ก็ได้ ในบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ ปลายยุคจ้านกั๋ว หลังจากจิ๋นซีอ๋องหรือฉินสื่อหวังได้ขึ้นครองราชย์แล้ว แคว้นฉินก็เติบใหญ่ขึ้นทุกวัน ในปี 230 ก็ได้กลืนแคว้นหาน อีก2 ปีต่อมาก็ได้มากวาดแคว้นจ้าว ต่อมาอีกก็ล้างแค้นเว่ยจนราบคาบ เมื่อสามแคว้นนี้หมดไปแล้ว ฉินก็มุ่งหน้าไปทางตะวันออกเพื่อบุกแคว้นวี ลงไปทางใต้เพื่อปราบทัพชู และทุกแห่งที่ทัพฉินไปถึง ข้าศึกก็แตกระเนระนาดไม่เป็นกระบวน ในระหว่างนั้นในกองทัพฉินมีขุนพลคนหนึ่งชื่อหลี่ซิ่น ที่มีอายุเพียง20กว่าปี ซึ่งแข็งแรงอ่อนวัยใจคะนอง ได้บุกเข้าแคว้นเยียนใน 226 ปีก่อนคริสตศักราช รุกไล่จนกระทั่งเยียนอ๋องสี ผู้ครองแคว้นต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุน มีอยู่ครั้งหนึ่งหลี่ซิ่นนำไพร่พลทหารหลายพันไล่ติดตามทหารเยียนไปอย่างไม่ยอมลามือ ขณะนั้นเยียนตานบุตรชายพิทักษ์เยียนอ๋องผู้เป็นบิดาในกองทัพ ด้วยเห็นทหารฉิกบุกเข้ามาอย่างห้าวหาญไม่อาจต้านทานไว้ได้ จึงนำทัพเยียนถอยไปทางแม่น้ำเหยียนซุย หลี่ซินร้อยใจที่จะหาความดีความชอบ จึงไล่ตามมาอย่างไม่หยุดยั้ง เหยียนตานถอยมาจนถึงริมฝั่งแม่น้ำเหยียนซุย จึงสั่งให้ทหารนำเหยียนอ๋องข้ามแม่น้ำไปให้ได้โดยเร็ว พอเหยียนอ๋องถึงฝั่งตรงข้าม ทัพหลี่ซินก็ลุกไล่เข้ามาประชิดตัว เยียนตานหันหน้าเข้าสู้อย่างสุนัขจนตอก ทั้งสองฝ่ายจึงรบกันอย่างไม่คิดชีวิต ทัพเยียนสู้ไม่ไหว ถูกบีบให้ถอยหลังลงน้ำ ทหารฉินก็ลุกไล่ตามอย่างไม่ลดละ เยียนตานถูกหลี่ซิ่นจับเป็นเชลยที่กลางแม่น้ำเหยียนซุย เมื่อหลี่ซิ่นนำเชลยเยียนตานกลับมาถวายแด่จินซีอ๋อง จินซีอ๋องดีใจมาก ทรงยกย่องชมเชยหลี่ซิ่นต่อหน้า เห็นว่าหลี่ซิ่นไม่ใช่แต่จะมีอายุน้อยและกล้าหาญเพียงเท่านั้น ยังสันทัดในกลอุบาย จึงมีพระราชดำริที่จะมอบตำแหน่งสำคัญให้แก่หลี่ซิ่นในโอกาสอันควร เมื่อแคว้นเยียนแตก ฉินครองแคว้นเยียนได้ จินซีอ๋องก็ทรงดำริจะกีฑาทัพลงใต้ เพื่อกวาดล้างแคว้นชูให้เข้ามาอยู่ในขอบคันธสีมา จึงทรงถามหลี่ซิ่นว่า ข้าจะตีแคว้นฉู่ให้เจ้าเป็นแม่ทัพ เจ้าต้องการไพร่พลสักเท่าใด หลี่ซิ่นกำลังฮึกเหิมด้วยชัยชนะ เต็มไปด้วยความทะนง ประกอบด้วยอายุยังน้อย ขาดความสุขุม จึงทูลตอบไปโดยไม่คิดว่า ความแกร่งกล้าของทหารฉินเรา แคว้นฉู่ทั้งนายและบ่าว เพียงได้ยินก็สั่นสะท้านไปทั้งตัวแล้ว ฉะไหนจะหาญกล้ามาต่อกร ข้าพระองค์ว่าทหารเพียง20 หมื่นก็เกินพอ จินซีอ๋องยังมิตรงใจเห็นใจด้วยนัก จึงหันไปถามหวังเจี้ยน ขุนพลเฒ่าผู้ชำนาญศึกอีก หวังเจี้ยนนิ่งใคร่ครวญอยู่ครู่นาน จึงทูลตอบว่า ข้าพระองค์เห็นว่าถ้าไม่ถึง60,000ก็ยากจะขยี้แคว้นฉูได้ ทหารฉินเราแม้จะกำลาบ3แคว้นทางเหนือไปแล้ว ทั้งยังได้แคว้นเยียนเข้ามาอีกก็ดี แต่ทหารเราก็ออกรบนอกแดนมาหลายต่อหลายปี ทหารเก่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหลือกำลัง ทหารใหม่เราก็ยังไม่ชำนาญศึก ทหารแคว้น ฉู่รักษาเมืองรอเราอยู่ ทั้งชำนาญภูมิประเทศยิ่งกว่าเรา จะเอาชนะด้วยความเก่งกล้าแต่เพียงประการเดียวหาจะเป็นอย่างนั้นไม่ เมื่อจินซีอ๋องได้ฟังหวังเจี้ยนว่าต้องใช้ทหารเป็น3เท่าของหลี่ซิ่น ก็ทรงพระสวนรับสั่งว่า ท่านขุนพลเฒ่า ผ่านศึกมาเป็นร้อย เหตุไฉนจึงกลับขี้ขลาดหวาดกลัวข้าศึกถึงปานฉะนี้ ขุนพลหลี่แม้จะอายุน้อย แต่มากด้วยปัญญาและความกล้าหาญ คำของเขาต้องใจเรายิ่งนัก หวังเจี้ยนให้รู้สึกอับอาย จึงได้แต่ก้มหน้าถอยออกไป ครั้นแล้วจินซีอ๋องก็แต่งตั้งให้หลี่ซิ่นเป็นแม่ทัพใหญ่ เหมิงเถียนเป็นแม่รองแม่ทัพ ยกพล20 หมื่นบุกแคว้นฉู่ หลี่ซิ่นกับเหมิงเถียนจึงนำพลยกทัพลงใต้ มุ่งไปยังเมืองหลวงของแคว้นฉู่ หวังเจี้ยนมีอายุมากและมากด้วยประสบการณ์ เมื่อเห็นว่าคำของตนไม่เป็นที่ต้องพระทัยของจินซีอ๋อง ก็ให้นึกเกรงว่าจะมีเรื่องยุ่งยากแก่ตนในภายภาคหน้า หลี่ซิ่นนำทัพไปคราวนี้ แม้จะชนะกลับมา ตนก็จะอับอายขายหน้าแก่คนทั้งปวง หากแพ้ก็ไม่พ้นที่ตนจะนำทัพออกไปรบอีกครั้ง จึงได้ถวายฎีกาแก่จินซีอ๋อง อ้างว่าร่างกายอ่อนแอ เจ็บไข้ได้ป่วยออดๆแอดๆ ขอลาออกจากราชการกลับบ้านเดิมเพื่อรักษาตัว บ้านเดิมของหวังเจี้ยนอยู่เมืองเผินหยาง แม้จะลาออกจากราชการ หวังเจี้ยนก็ยังให้คนคอยตามข่าวการรบของทัพฉินอยู่เป็นประจำ หลี่ซินกับเหมิงเถียนนำทัพ20 หมื่น แยกบุกแคว้นฉู่ออกสองทางเป็นรูปคีม หลี่ซินนำทัพฉิน10 หมื่น บุกยึดได้เมือง ผิงหวี เหมิงเถียนนำกำลังอีก10 หมื่นบุกเข้ายึดเมือง ฉินชิวกองทัพสองทางได้รับชัยชนะติดต่อกันก็ฮึกเหิมเข้าบุกรุกอย่างไม่คิดชีวิตจนทัพฉู่ไม่อาจต้านทานได้ ต่อมาหลีซิ่นก็ยึดเมืองเยียนอิ่งได้อีกแล้ว ยกไปบรรจบทัพกับเมืองเถียนที่เมืองเฉียงฟู่ ในระหว่างที่หลี่ซิ่นกำลังคึกคะนองด้วยชัยชนะและนำทัพมุ่งไปทางตะวันออกอย่างไม่หยุดยั้งนั้นเซียงเยียน ขุนพลของแคว้นฉู่ ก็นำทัพใหญ่อ้อมตลบหลังไล่ตามของทัพหลี่ซิ่นมาติดๆหลี่ซิ่นเข้าใจว่าเป็นทหารแตกทัพของแคว้นฉู่จึงไม่สนใจยังคงนำทัพรุดหน้าไปทางตะวันออกอย่างรีบหารู้ไหมว่าทัพฉู่ก็เดินทัพเกาะติดหลังมาอย่างไม่ยอมปล่อยถึง3วัน3คืนเต็มๆครั้นในตอนเย็นวันที่3ทหารฉินอ่อนเปลี้ยเพลียแรงด้วยเดินทัพมาไม่หยุดเมื่อเลือกที่ตั้งค่ายได้แล้วก็ตัดไม้มาสร้างที่พักเป็นการใหญ่แต่ค่ายยังไม่ทันเสร็จขุนพลเซี่ยงเยียนก็นำทัพไล่ติดตามมาถึงและแยกกำลังเข้าโอบล้อมไว้ฉวยโอกาสที่ทัพฉินยังไม่ทันตั้งตัวหายเหนื่อยจากการเดินทางบุกก็เข้าโจมตีอย่างดุเดือด กองทัพฉินซึ่งไม่ชำนาญในภูมิประเทศคนก็เหนื่อยม้าก็เพลียทหารก็ไม่มีใจจะรบจึงถูกตีแตกพ่ายไม่เป็นระส่ำระสายหลีซินคุมทัพไม่อยู่ก็แตกถอยร่นเข้าไปตกอยู่ในวงล้อมของทัพชู จึงตำต้องรวบรวมกำลังตีฝ่าวงล้อมออกมาอย่างสุดชีวิตแม้จะรอดมาได้แต่กองทัพก็ยับเยินขุนพลชั้นรองต้องตายในที่รบถึง7คน จินซีอ๋องทรงทราบข่าวความพ่ายแพ้ของทัพฉินด้วยความตกใจและโกรธกันให้นึกเสียพระทัยที่ไม่ฟังคำของหวังเจี้ยนแต่แรกจึงดำริว่าก็คงจะมีแต่หวังเจี้ยนเท่านั้นที่จะแก้หน้าให้พระองค์นำทัพไปตีแคว้นฉู่ได้ จินซีอ๋องจึงทรงรถพระที่นั่งเสด็จไปหาหวังเจี้ยนด้วยพระองค์เอง พอจินซีอ๋องพบหน้าหวังเจี้ยนก็ขออภัยแก่หวังเจี้ยนว่าเราไม่ได้ฟังคำของท่านเสียแต่แรกจึงทำให้กองทัพฉินต้องได้รับความอัปยศอดสูอย่างร้ายแรงณบัดนี้ ทัพฉู่เมื่อตีหลี่ซุ่นพ่ายไปแล้วก็มุ่งมาทางแคว้นเราและจะเข้าพรมแดนเราในไม่ช้า ขอให้ท่านจงยกโทษให้แก่เรานำทัพช่วยรักษาแผ่นดินให้เราสักครั้งเถอะ หวังเจี้ยนก็อ้างว่าตนชรามากแล้วจึงปฏิเสธไป จินซีอ๋องจึงทรงอ้อนวอนว่า ท่านขุนพลจะทิ้ง เราลงคอได้เทียวหรือท่านเห็นรัฐฉินตกอยู่ในอันตรายก็ไม่ได้มีตกกังวลอะไรเลยหรือ หวังเจี้ยนจึงตอบว่า ผู้ที่จะนำทัพฉินไปสู่ชัยชนะนั้นยังมีอีกหลายคนชั้นไหนจะต้องเป็นข้าพระองค์ด้วยเราข้าพระองค์ก็ป่วยกระเสาะกระแสะ เห็นทีจะไม่อาจสนองพระคุณได้ จินซีอ๋องทรงยืนยันว่า เราตัดสินใจเด็ดขาดแล้วผู้ที่จะช่วยฉินให้พ้นภัยคือท่านหาใช่ผู้อื่นไม่ท่านอย่าได้ปฏิเสธเราอีกต่อไปเลย หวังเจี้ยนเห็นจินซีอ๋องตั้งพระทัยแน่วแน่ดังนั้นจึงทูลว่าเมื่อพระองค์ทรงเมตตาข้าพระองค์ก็ทรงมิอาจขัด แต่จะต้องให้ทหารแก่ข้าพระองค์60,000จึงพอ จินซีอ๋องดีพระทัยทรงตอบกลับว่า แล้วแต่ท่านขุนพลต้องการดังนั้นหวังเจี้ยนจึงนำทัพ60,000เตรียมออกเดินทางไปพิชิตแคว้นฉู่จินซีอ๋อง เสด็จตามไปส่งถึงเมือง ป้าซาง แล้วรับสั่งว่าเราจะคอยฟังข่าวดีจากท่าน เมื่อได้ฤกษ์งามแล้ว แต่หวังเจี้ยนกลับไม่ได้สั่งให้เคลื่อนทัพ จินซีอ๋องแปลกใจยิ่งนัก หวังเจี้ยนจึงทูลขอว่า การออกศึกคราวนี้มันยากแค้นนัก ข้าจะขอให้พระองค์ประทานที่นาและบ้านเรือนแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะได้วางใจรบอย่างเต็มสติกำลัง โดยไม่ต้องกังวลชีวิตในยามแก่เฒ่า จินซีอ๋องทรงพระสรวลรับสั่งว่า ท่านตัดสินใจพิชิตแคว้นฉู่แล้ว เรื่องลาภยศเงินทองยังเกรงว่าจะไม่ได้อีกหรือ เมื่อท่านรบชนะกลับมา แล้วเราจะตอบแทนความดีความชอบของท่านไม่ให้น้อยใจเลย หวังเจี้ยนจึงทูลเซ้าซี้ต่อไปว่า ข้าพระองค์เป็นแม่ทัพ ชนะศึกให้แก่พระองค์มานับไม่ถ้วน ครั้งได้รับความสำเร็จหาน้อยไม่ แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้รับการแต่งตั้งให้มียศถาบรรดาศักดิ์ จึงใคร่ขอพระกรุณาในเรื่องนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลาน จะได้อยู่เย็นเป็นสุขสืบต่อไป จินซีอ๋องทรงพระสรวลพลางรับสั่งว่า ท่านนี่ช่างกังวลนัก เอาเถอะ เมื่อเรากลับถึงเมืองหลวงก็จะแต่งท่านให้มีบรรดาศักดิ์ในทันที พร้อมทั้งให้รางวัลแก่ท่านอย่างงดงาม ท่านจงนำทัพไปด้วยความสบายใจเถอะ หวังเจี้ยนจึงมีคำสั่งให้เคลื่อนพล แต่เมื่อพอถึงด่านหานกู่กวน ก็ขอให้จินซีอ๋องประทานเลือกสวนไร่นาให้อีกถึง5 ครั้งด้วยกัน พฤติการของหวังเจี้ยนยังความประหลาดให้แก่ผู้คนทั้งหลายเป็นอันมาก พากันกล่าวว่าท่านขุนพลชรามากแล้ว เหตุไฉนจึงยังห่วงใยของนอกกายมากมายถึงเพียงนี้ หรือว่าสติจะฟั่นเฟือนไปเสียแล้ว หวังเจี้ยนจึงชี้แจงว่าจินซีอ๋องเป็นกษัตริย์โอหังและขี้ระแวง บัดนี้พระองค์ทรงมอบอำนาจการทหารทั้งหมดของประเทศให้อยู่ในมือเรา หากเราไม่ขอประทานสิ่งเหล่านั้น เพื่อแสดงว่าเรามีใจไม่ได้คิดคดเป็นอื่น นอกจากจะสร้างฐานะของตัวเองให้มั่นคงด้วยการให้ของพระองค์แล้วไซร้ก็มิอาจทำให้พระองค์ทรงหวาดพระทัยได้อย่างสิ้นเชิง ถ้าพระองค์ทรงระแวงเราแม้แต่สักนิด เราก็ไม่อาจรบทัพได้ราบรื่น การศึกครั้งนี้ก็คงจะมีอุปสรรคเป็นอันมาก ไม่อาจสำเร็จได้ คนทั้งหลายจึงเข้าใจในความประสงค์ที่แท้จริงของหวังเจี้ยน ทางแคว้นฉู่เมื่อทราบว่าหวังเจี้ยนนำทรัพย์สินแทนหลี่ซิ่นบุกเข้ามาอีก และมีกำลังพลถึง 60 หมื่น ก็ระดมทัพทั่วประเทศมาเตรียมรับมือกับฉินอย่างเต็มที่ แต่หวังเจี้ยนเมื่อนำทัพมาถึงพรมแดนของแคว้นฉู่แล้ว ก็ไม่ได้เร่งทหารให้เข้าตีแคว้นฉู่ กลับทำตรงข้ามกับหลี่ซิ่น สั่งทหารสร้างป้อมค่ายคูรบให้แข็งแรง ไม่ลุกเข้าตี ทั้งก็ไม่ออกไปท้ารบ เพียงแต่ให้เตรียมพร้อมอยู่ในค่ายเท่านั้น กองทัพของแคว้นฉู่ซึ่งประจันหน้าอย่างออกมาท้ารบทุกวัน แต่หวังเจี้ยนก็ไม่ได้นำทัพมารบด้วย กลับสั่งทหารพักผ่อนให้เต็มที่ เอาใจใส่ในชีวิตความเป็นอยู่ให้ดี รักษาสุขภาพให้สมบูรณ์ และตัวหวังเจี้ยนเองก็ลงมาใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกับไพร่พลด้วย และมักสั่งให้เลี้ยงสุราอาหารแก่ไพร่พลอยู่เป็นประจำ หวังเจี้ยนด้านหนึ่งบัญชาให้ทหารเข้มงวดในการป้องกัน ด้านหนึ่งก็สะสมพลังของไพร่พลไว้อย่างเต็มที่ เมื่อเวลาผ่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้ว หวังเจี้ยนเห็นไพร่พลอยู่ว่าง บ้างฝึกขว้างก้อนหิน บ้างก็ฝึกกระโดดไกล ร่างกายสมบูรณ์ไปด้วยพละกำลัง จึงคิดอยู่ในใจว่าทหารของเราถึงเวลาที่จะออกรบได้แล้ว ฝ่ายทัพฉู่ออกมาท้ารบยังค่ายฉินทุกวัน เป็นเวลาเกือบเดือนเต็มๆ เห็นฝ่ายฉิน ออกจากค่ายป้องกันไม่ให้ทัพฉู่เข้าตีหักเข้าง่าย ก็ไม่ให้ส่งทัพออกรบด้วย จึงเข้าใจว่าทัพฉินมาตั้งค่ายอยู่ณชายแดน เพียงเพื่อป้องกันไม่ให้แคว้นฉู่ล้ำแดนเข้าไปแก้ลำที่หลี่ซินคุมทัพมาตีแคว้นฉู่เพียงเท่านั้นเอง ไม่ประสงค์จะตีแคว้นฉู่ จึงสั่งให้รื้อถอนค่าย เตรียมถอยกลับเมือง หวังเจี้ยนเห็นเป็นโอกาส จึงสั่งให้ทหารออกบุกในทันที ฝ่ายทัพฉู่ทหารทุกคนตั้งแต่ขุนพลจนถึงทหารเลว ต่างตะการอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปตามๆกัน เนื่องจากต้องยกขบวนออกไปท้ารบทุกวัน โดยไม่ได้รบ เมื่อได้รับคำสั่งให้ถอยทัพ จิตใจสู้รบก็หย่อนยานจนหมดสิ้น ฝ่ายทัพฉินเนื่องจากกินอิ่มนอนหลับ สะสมพละกำลังไว้อย่างเต็มที่ ก็กระเฮี้ยนกระหือรือที่จะออกรบอย่างใจจดใจจ่อ ครั้นได้คำสั่งให้ออกตี ก็พุ่งเข้าหาข้าศึกดุจประดุจเสือตะครุบเนื้อ ทัพชูบุกโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว จึงแตกกระเจิดกระเจิงไม่มีแก่ใจจะสู้รบ ที่ถูกเหยียบตายเพราะพวกเดียวกันก็มีมากต่อมาก กองทัพฉินลุกไล่ติดตามไปจนถึงเมืองฉีด้านใต้ ข้าขุนพลเอกของทัพชูคือเซี่ยงเยี่ยนตาย กองทัพชูก็ยิ่งคุ้มกันไม่ติด แตกพ่ายยับเยินกันไป เมืองสำคัญถูกทัพฉินยึดครองไปสิ้น การรบยืดเยื้อต่อไปอีก1 ปี ทัพฉินรุดหน้าไปเรื่อยๆ ในที่สุดเมืองหลวงแคว้นฉูก็แตก ฉูอ่องฟูซูถูกจับเป็นเชลย แคว้นฉูจึงเริ่มได้ในมือของหวังเจี้ยนขุนพลเฒ่าผู้มากเล่ห์ของรัฐฉิน ด้วยกลยุทธ์ที่เรียกว่ารอซ้ำยามเปลี้ย จบตอนท้ายนะครับ ซึ่งผมอยากจะถามผู้ฟังทุกท่าน ถ้าเราอยู่รัฐใดรัฐหนึ่ง เราจะมีวิธีกลยุทธ์มาต่อต้านยังไงครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ สวัสดีครับ